สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมทุกคนครับทุกคนเห็นอะไรในภาพไหมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคในการเล่นปืน M60 แบบเหลี่ยมบั๊ก ice wall หรือว่านั่งยิงอยู่หลัง ice wall ตัวเองเนี่ยยังไงให้ศัตรูยิงเราไม่ได้หรือว่าเหลี่ยมนักแข่งที่เขาเรียกกันนั่นเองในวันนี้นะผมอาจจะมีคนแบบรู้จักหรือว่าอาจจะมีคนเคยใช้อยู่แล้วแหละแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมจะมาบอกสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นั่นเองครับผมสำหรับเทปวันนี้ผมเอาไปไอริสเอาไว้เจาะ ice wall แล้วก็ในลิเนี่ยเพื่อ ice wall แบบว่าเราตั้งเนี่ยในการแบบที่จะบั๊กยิงเนี่ยมันแบบว่าไอ้วอลแข็งศัตรูเจาะเราลำบากนั่นเองแล้วก็ใจผมที่สำคัญ skill หลักเลยเพราะว่าเอาไว้แบบว่าเวลาศัตรูน็อกดาวน์เนี่ยเราจะสามารถแบบยิงต่อได้ทันทีนั่นเองแล้วก็ผมแล้วก็ skill ลูน่าเอาไปช่วยยิงเร็วเหมือนที่ทุกคนรู้จักหรือว่าใช้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก่อนรับชมเกมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญก็ฝากเพจซื้อขายในช่องทาง CU Facebook Fanpage สามารถเข้าไปเลือกซื้อ ID กันได้นะผมช่องทางนี้เลยผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าเพจไหน ID ไหนขายในวันนี้น่าสนใจก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อจับจองได้ที่ลิงก์ข้างล่างใต้ตรง description ของ YouTube ครับไปรับชมเกมกันดีกว่าไป เอาละมาวันนี้พี่จะมาตาม M60 ครับน้องๆโอ้เสียงคีย์บอร์ดลุงอย่างชัดเลย Mechanicals
อ้าวเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
พี่ข้างในข้างในข้างในพี่
ไม่ได้ว่าอะไรแค่คีย์บอร์ดมันได้ยินเฉยๆมี
พูดผมเนี่ย
M60 ไหมทีม
เฮ้ยนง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 อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใครพูดคำหยาบวะตีปากตัวเองเลย อย่า ห้ามพูดคำหยาบครับช่องเนี้ย เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เฮ้ยมันจะรัดพี่ ไอสัตว์เฮ้ยเก็บมันรัดกู เฮ้ยเรารัดมันคืนมันท่านผู้ชม เฮ้ยมันมาอีกน้องมาอีกน้อง
รักเลย
เฮ้ยมันดาว เฮ้ยอย่าให้มันยิง ระวังนะ มี M60 ไหม เฮ้ยระบาเมิดระบาเมิดระบาเมิด
ไปมาแบบ
ไม่รู้
โอ้ผมตาย
แป๊บนึงเก็บของอยู่ นัวนัวนัว
ตายผมตายผมตาย
เฮ้ยพลทหารยังไม่ตาย อันนี้ตำนานทุกคนตำนานนี่คือตำนานมาเล่นกับเราในวันนี้นะผมตำนานลุงประหลัดขิก ใช่ไหมลุง ผมติดตามลุงตั้งแต่แบบลุงแบบเป่าแป้งในหน้าจออ่ะแค่นั้นแหละ
นานมากเลยผม
กับไอ้สติกเกอร์หมาที่มันกระเด้ากล้องอ่ะกระเด้ากระเด้ากระเด้าอ่ะM60 จุดไหนวะ
เนี่ยที่ผมเนี่ยเอามาเนี่ย
อุ้ยเอาครับเอานี่ลุงเอาไปเลยแลกกันแลกกันนี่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  นี่นี่นี่เอาไปเลยเออเป็นไงลุงไปเข้าค่ายทหารเกณฑ์อาหารมาลุงแบบได้เมียกลับมาไหมหรือว่าได้ผัวเปล่า ได้ไหม
บ้าเปล่าผมไม่มีผัวดิ
อ๋อได้เมียนะได้เมียนะโอเคโอเคนึกว่าหายไปแบบ2
ก็ได้เมียดิ
ปีกลับมาอีกทีอ้าวเดี๋ยวมีผัวไม่ได้นะ
บ้า
อะ เดี๋ยวมัน
อย่างนี้ผัว
อันนี้ ลุงเคยแบบมาลองฝีมือกับพวกบังหรือยังยังไม่เคยใช่ไหม
ยังเลยผมครั้งแรก
อ๋อยังนะยังไม่เคยเลยนะอันนี้ครั้งแรกใช่ไหมเปิดประสบการณ์โอเค
ใช่
ไปลุงนี่ผมเปิดตาล่าให้ลุงเลย นี่มา อันนี้สมัยลุงสมัยลุงประหลัดเล่นนี่มันมีแบบเหลี่ยมบั๊กไหมลุงจะรู้จักเหลี่ยมบั๊กเปล่าเหลี่ยมเทพเหลี่ยมเทพรู้จักไหม
เป็นยังไงพี่
แบบเราตั้งไอ้วอลอยู่ข้างหน้าแล้วแบบเราก็แบบแอบยิงอยู่หลังไอ้วอลเราแต่เขาจะยิงเราไม่ได้อะลุงเคยทำเปล่า
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่อง ไม่เคยพี่
โอ้ยไม่เคยทำด้วยเอาละเดี๋ยวผมจะทำให้ดูลุง
ผมไม่ได้เล่น2 ปี
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมจะทำแบบว่ามันคือแป้งนะมันคือแป้ง ไหนมันไปไหนแล้ววะ
พี่มันขี่รถเหรอพี่
เอ๊ะ
อะไรนะ
มันขี่รถเหรอพี่
ไม่รู้มันวิ่งนี่แหละน้องถ้ามันขี่แล้วมันไปไกลแล้วมันวิ่งไหนเฮ้ย เฮ้ยข้างล่าง
เฮ้ย
อุ้ยยิงไม่ทันวิ่งเอ้ยอยู่บ้านนี้ระวังนะ เฮ้ยดาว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 เดี๋ยวทุกคนเหลี่ยมบั๊กอันนี้ก็คือเขาก็ยิงเราไม่ได้เหมือนกันนะอยู่บนเนินนี่ครับจริงๆเหลี่ยมบั๊กนี่สามารถยิงอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างนี้เขาจะยิงเราไม่ได้นะครับ ตรงไหนวะ
เฮ้ยมันไม่ไปว่ะพี่
บ้านเขียวฝั่งนู้นมันโดนระวัง สวยลุงสวยอุ้ยฝั่งนู้นเยอะเลยครับลุงระวัง
อย่าไปกลัวพี่
อย่าไปกลัว เรามีแป้ง
แตกพี่แตกแตกแตกหนึ่งพี่
เรามีแป้ง แล้วบ้านนี้ใครมายิงกันตายวะเนี่ย
นี่
เอาว่ะ พลทหารลุงประหลัด
จะบอกนะ
หัวแตกลากหัวจันคมเกิน
โอ้คิวแรกพี่
จะบอกนะผมโดนล้านอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเองซื้อตาล่าได้ไหมหนุ่มใครมีตาล่าบ้าง ไปซื้อตาล่าเลย ตั้งแต่สตรีมาไม่เคยเห็นลุงประหลัดพูดเหนือสักครั้งเลย
พูดไม่เป็นพี่
พูดเหนือไม่เป็นแต่เป็นคนเหนือ
พูดจ้างพี่
ให้ตายเถอะ คนเหนือบอกว่าเหนือพูดยากว่ะ
ผมพูดแล้วใครจะพูดตามผมอ่ะ
อะไรนะ
ผมพูดแล้วใครจะพูดตามผมอ่ะ
ผมพูดได้ผมอู้เหนือเป็น
อ่าไม่มีสโคปนะจังหวะนี้
ไม่มีก็ซื้อดิครับ
ไปดาวหนึ่ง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 
ไม่ต้องซื้อ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บนหัวพี่เลย
โอ้อย่างแรกโอ้
ดาวสองดาวสอง
กำลังไปกำลังไปกำลังไปช่วย
เฮ้ย
เออน่าจะไม่ได้ช่วยนะน่าจะยิงคนเดียวนะ
มันคือแป้ง
มันจะรวมผมแล้วแป้งเฮ้ยเฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดน เฮ้ยไอ้วอลมึงก็นะ
โตเลย โตเลย
มันโดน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 ตรงไหนวะมันโดนตรงแบบบ้านตรงเขื่อนยิงมาระวังนะ เขื่อนยิงมันเขื่อนยิงมันทีม
อ้าว
ยังไม่ได้ใช้เหลี่ยมบักเลยว่ะเฮ้ยได้ใช้ทีเดียวเอง
เจอละ ตายแน่นอน
เจอมันไหม
เจอละ
ตรงไหนลุง
เนี่ยเขื่อนเนี่ย
เออมาเลยลุง
พี่มีคนชุบกูพี่
ผมว่าลุงไหวผมว่าลุงไหวลุงไหวชิวลุงไหวชิวเอามัน เอามันเลยลุง สวยเจ็ดเคตึงว่ะลุงตึงจัด
โอ้โห
ลุงประหลัดตึงเกินนี่ไม่เล่น2 ปีจริงปะเนี่ย
3 ปีอะ ฮะ
ไม่เล่น2 ปีจริงเว้ยทำไมตึงจังอ่ะ ตึงจัดเลย
จริงผมไม่ได้เล่นนานมากเลย
อ๋อแค่ไม่เล่นนานเฉยเฮ้ย สวยน้อง เดี๋ยวเลย มาไม่ทันมาร้านลูกแคนไม่ทัน
พี่มี คนชุบพี่
อะไรนะ
พี่มีคนชุบคนลงเขื่อนพี่ขึ้น
เฮ้ยเขื่อนลุงประหลัดมีคนจุบวงเห็นไหมน่ะแสงเห็นเปล่า
เขียนเขียน
ไป
เขียนเขียน
มันมีแป้งมันมีแป้งมันมีแป้งไปจัดการมัน
โยเขียนเนี่ย อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ใช่นี่เปล่าวะจับได้ใครวะเนี่ยดูได้คาตูนู่นน่ะ จับคนได้คาตู
นี่เต็มเลยอ่ะโอ้อย่างเยอะเลยอ่ะผมตายอีกแล้ว
เอาใช่เหรอคนเยอะเหรอ
เป็นแสนเลยอ่ะ
เยอะจริงปะเนี่ยเป็นแสนคนเลยโอเค ในแมปมี30เองนะ
อ๋อ
ไหวไหมนะอุ้ยลุงข้างหน้าข้างหน้าทุกคนครับเดี๋ยวผมจะใช้แบบเหลี่ยมบักดูดิเยอะนั่งอย่างนี้แล้วก็ยิงศัตรูยิงผมไม่ได้ผมบอกเลย นี่งงไอ้นั่นงงตายได้ไงบอกเลยงง
มันมีบอร์ดให้ผมยิงไหมเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย
ไม่มีมันจะมีบอทที่ไหนล่ะ แล้วก็จะยิงบอทอย่างเดียวเลยอ่ะเราจะอยากยิงบอทก็กลับเซิร์ฟไทยครับลุงกันนั่นแหละง่ายๆ
อยากยิงบอร์ดอ่ะ ยิงบอร์ดแบบ ไกลๆอ่ะ
อ๋อไม่มีไก่ไม่มีไก่
แบบโมเด็กอะไรเงี้ย
ไม่มี ปกติผมยิงแต่คนนะผมไม่เคยยิงไก่ไม่เคยยิงบอทด้วยมาลุงขึ้นรถมาเร็วๆเดี๋ยวพาลุงซิ่งหน่อยผม ลุงใส่หมวกกันน็อกป่าวะเนี่ยไม่ได้ใส่ด้ว้ย
โอ
เดี๋ยวผมไปซื้อหมวกกันน็อกก่อนต้องไปซื้อหมวก3มาเดี๋ยวหัวแตกนะครับ เดี๋ยวหัวแตกเดี๋ยวหัวแตก
โอ้ระดับผมไม่ต้องใส่หรอก
เย้เค
ไม่โดนหรอก
ตึงเกินนี่มันตำนานลุงประหลัดนี่ว่า ไอ้สติกเกอร์หมากระเด้ากล้องนี่หายยังในลุง
มันหายไปไหนไปรั่ว
กิมมิกหายไป signature ช่องหายไปได้ไงวะเนี่ยมาขึ้นรถเร็ว มาเร็วไม่ต้องซื้ออะไรอยู่แล้วเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บนี่ซื้อของอยู่
โอ้โห
ซื้อรถไม่เป็น
นี่มันสมรภูมิรบนะครับพลทหารไม่ใช่ตลาดสดนะหรอ
เอารถขึ้นไม่ได้อะ ผมปลดแล้วผมปลดแล้ว
โอเคอ๋อปวดแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราอยู่สมรภูมิรบไงเราต้องตึงก่อนเราต้องตึงก่อนอย่าเพิ่งชิวอย่าเพิ่งชิวเฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงถนน
ปลดแล้วผมปลดแล้ว
เฮ้ยพลทหารมีคนโดดเลยโดดไต่เลยโดดไต่เลย
ขวาพี่ขวา เดี๋ยวพี่เอาไปดิ
เอามาเลยไหนมา
ไอเนี่ย
เอ้ยอุ้ย
โอ้โหโปอ่ะ
เชี่ยคมเกินลุงก็คมเกินลุง
เฮ้ย 105พี่ 105
เฮ้ยมันตายมันตาย
เอา
คือทางนั้นแอบแคบ คือทางนั้นแอบแคบแอบแคบอะไรทางนั้นนะ
ทุกคนดูทุกคนดูผมจะแบบบักตะโขบให้ดูนี่ลุงนั่งอย่างงี้ มันยิงผมไม่ได้ผมยิงมันได้นี่งงงงงง <laughs> งงเจอจุดบักตะโขบกูก็ไปงงเลย
ทำไงวะพี่
นี่ไงมาเดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอนเอาป่ะเอามาเอาให้ผมสอนเปล่า ถ้าผมสอนลุงนี่ถ้าผมไปเชียงใหม่นี่ลุงต้องมาผมไปหาแบบว่า
ทำไงพี่
ข้าวเชียงใหม่แบบขาวๆด้วยนะโอเคไหม ผมอยากกินข้าวด้วยเชียงใหม่แบบขาวๆอ่ะข้าวสวยๆอะไรเงี้ย
ได้
โอเคอ่ะมานี่มานี่อ่ะเดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอนลุงหยุดหยุดหยุดอ่ะลุงดูลุงดู
พี่แป๊บนึงผมจะตายอ่ะ
นี่เราต้องนั่งยิงอย่างเงี้ยลุงเห็นไหมเราจะนั่งยิงเหลี่ยมเนี้ยคือเราจะยิงมันได้แต่มันจะยิงเราไม่ได้
เอาพี่ ยิงก่อนไหมพี่ยิงก่อนไหม
มันดาวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เฮ้ยจะจุบเพื่อนจะจุบเพื่อน
เอาเลย เก็บเลยเนี่ย
เออจะจุบเพื่อน เราต้องนั่งให้ตัวเราหลบอยู่ข้างในไอ้วอลแล้วก็แบบยิงมันออกไปลุงเข้าใจไหม
บ้านเดียวพี่บ้านเดียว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 
รู้แล้วรู้แล้วไปยิงดาวหนึ่งน้อง อุ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดนไอ้เชี่ย
มันไม่ได้
ไอ้แค่พี่ผมตายว่ะ โอ้ย
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเจอไอ้แม่งชุบตัวเองได้
เอาพี่เอา
มึงดาวต่อมึงไม่ต้องลุกไอ้สง เฮ้ยข้างบนน้องโดนชาร์จ เจ็บหนักน้องเจ็บหนักเอ้ยสวยเลยโลนินสวยมากเลยน้องชาย โอเค อ่ะลุงเดี๋ยวสอนใหม่สอนใหม่เมื่อกี้มันแบบเหตุการณ์มันแบบชุลมุนเกินสมมติว่าผมมาไอ้บอลอย่างนี้ใช่ไหมแล้วศัตรูอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยถ้าเป็นลุงลุงจะยิงอยู่ตรงไหนลองลุงลองแบบ snap ยิงผมดูหน่อยถ้าคนอยู่ตรงต้นไม้ตรงเนี้ยอ่ะ
ผมไม่ยิงผมระเบิดพี่
ไม่ก็ยิงหน่อยก็จะสอนนี่ไงโอ้โห
ผมระเบิดเลย
สมมติว่าถ้าลุงยิงลุง
ผมไม่เป็นเนี่ย
ไม่ลุงจะยืนตรงไหนเราจะได้บอกถูกไงสมมติยิงลุงจะยืนอ่ะลุงจะยิงอ่ะ
เนี่ยยืนตรงเนี้ยอ่ะยืนตรงเนี้ย
มันก็ยิงลุงได้ดิลุงต้องยืนตรงนี้นี่ถอยมาออกมานิดนึงเนี่ยแล้วลุงก็นั่งยิงตรงเนี้ยเนี่ยแล้วคือแบบซูมตะโขบไปเห็นไหมถ้าลองซูมเข้าไปมันจะซูมได้เห็นไหมนิดนึงคือมันจะไม่ติดไอ้วอลแล้วก็แบบพอเราซูมยิงเนี่ยแล้วก็กดเรากดถอยเข้ามาด้วยตอนยิงเนี่ยแล้วมันจะยิงได้ไหมคือเราจะยิงหลังไอ้วอลเห็นปะ
ยิงทะลุไอ้วอลเหรอ
เข้าใจไหม ไม่ทะลุสิ ฟังไหมเนี่ย
เอาแบบนี้เหรอ
สมมติว่าเราแบบโผล่ตัวไปนิดนึงแล้วก็ซูมยิงได้อะแล้วเรากดสไลด์ข้างกดสไลด์ซ้ายเข้ามาถ้าเราอยู่ฝั่งไหนก็คือเข้าซ้ายแต่พยายามแบบบักฝั่งขวาหรือว่าเล็งฝั่งขวาเหลี่ยมขวามันจะแบบได้เปรียบ
อ๋อ
ไอ้ลุงจะตายหาวงลุงเชียร์แล้วโดนหนักวง
คนยิงผม
ลุงมาลาตายวงแล้วนะ
เฮียไม่อย่างเยอะเลยพี่เอ้ย
เฮ้ยลุงเข้าวงก่อนลุง เอามา
พี่รู้จักนอกหมอกเปล่า
น้องบอกเลยมันทำไม่ได้แล้ววงมันแรงขึ้นเรื่อยๆนะลุงนะ
เอาแล้วพี่
เออ
ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้พี่ชุบได้
ไม่รู้อ่ะ
โอเคโอเคน้องโอเค ตรงไหนยิงตรงไหนยิงบิ๊ก
อยู่อันตรงสลิงพี่สลิงสลิง
อ้าวไหนว่าจุบได้
ตายแล้วพี่
เชี่ย
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
นี่ทุกคนบักไอออกไอ้บักไอ้ดอกก็ได้นะเนี่ย
พี่โปเหรอพี่
มันไม่ได้โปมันไม่ได้อันนี้ มันเป็นเหลี่ยมมันเป็นเหลี่ยม บอตี้เขาเรียกว่านักแข่งใช้กันเหลี่ยมนักแข่ง
พี่ไม่เป็นนักแข่งเลยอ่ะ
เสียดายเจอ
ฮะอ๋อเขาไม่รับครับเขาไม่รับนักแข่งมันตึงเกินอ่ะคนต้องตึงนักแข่งคนเนี้ย
โอ้โห
มันกี่ตัวเนาะข้างบนอ่ะ
สองสามตัวพี่มันจะลงมา
อุ้ยลุงข้างบนเต็ม
โอ้
เรื่อยๆ
เลย
ราคาพี่เต็มเลยอะ
เลยพี่ เต็มเลยอะพี่เต็มเลยอะ
ลุงไปชุบเพื่อนหน่อยลุงไปชุบเพื่อนหน่อย
ลุกไงพี่
ชุบตู้ชุบตู้ โอเคชุบไงคุณถามได้ยังไงว่าชุบยังไง
ลุงดาวแล้ว
เย้ย มันโปรอ่ะพี่
มันมีทอก้อนนะพี่ไม่ใช่ทอก้อนทองยาว
โอ้โห แม่งถอดก้อนกับซองยาวคู่กันไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
หมดกันเหลี่ยมบักนักแข่งคุณที่ทำมาไอ้สัตว์ไอ้ที่สามลุงเอ้ย